พื่อนวันนี้ช่องครูนัน007จะมาทำอะไรให้กินคะนี่มะรุม ปลานิลนะคะมะเขือเทศ อันนี้ก็มีกะปิพริกแกงเกลือเม็ด แล้วก็ผงปรุงรสนะจ๊ะ ตอนนี้คุณครูนันตั้งไฟ รออยู่นะคะ รอว่าจะเดือดตอนไหนนะคะ ซื้อกับชาวบ้านมาค่ะมะรุมนี่เขาปอกมาให้พร้อมนี่ค่ะ20 บาทเองหมดเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะสุดยอดชาวบ้านน่ารักค่ะ ขายถูกนะทีนี้ครูจะเอาพริกแกงนี้ลงนะคะเพื่อนๆนี่ พริกแกงนี่ค่ะ เอาลงเลยนะคะหม้อเดือดแล้วค่ะนี่ บึ้มเลยค่ะนี่ มีกะปิมีเกลือเม็ดมีพริกแกงส้มนะคะ อยู่ในนี้ครบหมดเลยค่ะ นะคะเดือดพุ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 ดนี่ค่ะ ทีนี้คุณครูนั้นก็จะเอาปลาลงค่ะนี่ปลานิลนะคะนี่ซื้อมา90 บาท แต่ว่ามีหัวกับหางมันยังไม่ได้ทำค่ะ ก็จะเอาไปแกงใส่อันนั้นอยู่หัวกับหางมันอันนี้เดือดแล้วนะคะนี่ เทบึ้มเลยนะคะ บึ้มบึ้มลงไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมขาเห็นไหมคะนี่ แล้วก็ต้องรอให้เดือดอีกครั้งห้ามคนนะคะ ถ้าคนมันจะคาวค่ะ เพื่อนๆใส่เกลือเม็ดใส่กะปิใส่พริกแกงใส่ผงปรุงรสเรียบร้อยค่ะ แซ่บอยู่แล้วล่ะพวกเราชาว YouTube นะคะนะ พวกเราสนุกเด้มีช่องทีวีเป็นของตัวเอง <laughs> ตื่นมาก็ถ่ายทอดนะคะ อยากถ่ายทอดตอนไหนก็ได้ ช่องทีวีของใครของมัน จะเปลี่ยนชื่อช่องวันไหนก็ได้นะคะ แต่ก่อนช่องครูนันก็ชื่อช่องออกซิเจน 007 ครูนันก็เปลี่ยนเป็นครูนัน 007 นะคะ นะคะ เราเบื่อเราก็เปลี่ยนชื่อช่องเลยค่ะ นะคะ เราอยากถ่ายทอดอะไรเราก็ถ่ายทอดค่ะ ตามใจเราค่ะ มีความสุขค่ะได้ทำคลิปนะคะ อันนี้พูดรอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือด ปลาเดือดนะคะ อันเกษตรกรเขาก็เป็นตะเลือตัวเนาะเพิ่นขายของบ่แพงนะเพิ่นเฮ็ดให้พร้อมได้ปลานี่90 บาทนี่ ก็เหลือหางกับหัวค่ะครูเอามาตัวส่วนกลางของมันค่ะ เห็นบ่ค่ะ ใส่กะปิพร้อมคุณครูนั่นน่ะ มะขามด้วยเดี๋ยวเอามะขามมาใส่ทีหลังครูลืม เดี๋ยวค่อยเอาใส่เนาะมะขาม ช่องครูนัน007วันนี้จะถ่ายทอดเรื่อง ต้มปลานิลใส่ มะรุมนะคะมะรุมมีประโยชน์อะไรท่านผู้ชมก็ไปเปิดดูใน Google นะคะท่านผู้ชมคะ ว่ามะรุมมีประโยชน์ปลาก็จะสุกง่ายเนาะคุณก็จะเอามะรุมลงไปเลยได้นี่ มะรุมเนี่ยซื้อแค่20 บาทเองเทบึ้มลงไปเลยได้ค่ะเด้อ บึ้มไหมมะรุมไปแล้วมะรุม มะรุมนี่กินไม่รู้เด็กๆชอบกินไหมแกงส้มนะคะนี่ แกงส้มแต่ครูจะใส่มะเขือเทศด้วย เพราะตอนนี้มะเขือเทศเยอะมากถูกมากนะคะ เอาเกลี้ยงๆก่อนเด้อ ช่องใครช่องมันนะคะ จะถ่ายทอดตัวไหนก็ได้นะคะ มีความสุขว่ามี YouTube แต่ว่ามันก็สิช้ามือบางทีก็ต้อง ไปหาหมู่สาวแน่ก็รอครูเด้อครูจะไปหาทุกคนค่ะ ครูจะไปหาทุกคนช่วงนี้มือชาก็จะ ทำแต่คลิปก่อนนะคะ มือชาค่ะมีความสุขค่ะคุณครูได้ทำคลิปค่ะ เพราะว่าเรามีช่องทีวีเป็นของตัวเองเนาะเราไปออกช่อง3ช่อง7ช่อง9ช่อง16ช่อง25ช่อง31ไม่ได้เราก็ มาออกช่องตัวเองตั้งชื่อช่องพร้อมเรียบร้อยนะคะ เราจะไม่คนนะคะ เพราะว่ากลัวปลาขาว แต่ปลามันก็เดือดแล้วเมื่อกี้เนี่ย ปลามันสุกง่ายเราก็เอาลงนะคะ รอให้เดือดค่ะ นะคะ สุดยอดบ่ช่องทีวีไผทีวีมันก็ถ่ายทอดไผถ่ายทอดมันเนาะตื่นขึ้นมาก็ได้ สร้างความสุขให้ตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าเราของครูนี่จักครูไปถิ่มไม้กันสั่นไปใส่ได้นี่ครูเป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะคะ คนขี้หลงขี้ลืมเขาว่าเป็นคนฉลาดเด้อค่ะเด้อ คนฉลาดจะขี้หลงขี้ลืมนะคะคุณนันก็เป็นคนฉลาดค่ะ ก็เลยไม่รู้เอาไม้กันสั่นไปไว้ไหนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้กำลังใจตัวเองเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาพิสูจน์แล้วจริง ๆนะคะ คนขี้หลงขี้ลืมนะฉลาดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วค่ะ คุณครูก็ถือเอานะคะนี่ ไม้กันสั่นก็ไม่มีหรอกค่ะ จะไปหลงไปทิ้งไหนแล้ว นะคะ โอเคนะคะ รอให้มันเดือดก่อนนะคะ ช่องทีวีใครช่องทีวีมันนะคะ วันนี้ ช่องครูนัน007จะนำเสนอแกงมะรุมใส่ปลานิลนะคะท่านผู้ชมค่ะ แกงมะรุมค่ะ พอดีไปเห็นอันชาวบ้านเพิ่นมานั่งขายต้องมองอยู่ ซื้อผักเพิ่นมาพร้อมตั้งหลายค่ะท่านผู้ชม ผักกาดหินผักหยังก็มีผักไปผักบักผักไปผักพงผักแพรวคำละ5 บาท10 บาทโอ้ครูเหมามาเบิด70ได้ตั้งหลายค่ะ คุณครูว่าจะไม่เห็นน้ำพริก น้ำพริกแล้วก็จะ เอามากินกับผักที่ซื้อกับชาวบ้านมาเนี่ยมะรุมเนี่ยก็ถุงละ30แต่ว่าครูแบ่งไว้มันหลายโพดเนี่ย กลัวมันไม่น่ากินเนาะใส่เยอะก็เลย เอาไว้ตะแกงใส่ปลากระป๋องบ่ ที่เหลือ เว้าไปรออันมะรุมเดือดเนาะค่ะเนาะชาวบ้านก็เหลือโตนเด้เพิ่นไปเก็บผักเก็บหยังมาขายให้เฮาน่ะ ขายถูกๆนึงครูก็บ่ต่อดอกครูเหมามาแล้ว70 80พุ่นละมื้อนั้น เหลือโตนเพิ่นเนาะ คนจนก็จะไปแพร่โรคมาหาเราเด้ถ้าเราไม่ดูแลคนจนน่ะ เห็นบ่อยู่เมืองจีนคนจนหลายๆอ่ะ ไปกินค้างคาวบ่มีหยังสิกินครูว่าถ้าเขาบ่จนน่ะเขาบ่ไปกินค้างคาวดอก มันยังสิมีโรคหยังน้อ เขาเว้าในทีวีมีโรคอันอีกัวน่าอิหยังนี่แหละอยู่แถวแอฟริกาที่มีคนจนเยอะๆนะคะท่านผู้ชม ที่มีคนตัวแห้งๆผอมๆเขาไปกินไปทั่วเขาไม่มีอะไรกินเนาะ เขาว่าหนักกว่า ไอ้นี่อีกโควิดอีกเขาว่า โอ้ยตาย คนรวยคนจนก็สิตายนำกันเบิดแล้วโรคระบาดมาเนาะ โชคดีที่ตายก่อนเด้อได้คนที่ตายไปก่อนเขายังมีญาติไปเยี่ยมเด้อโรคพวกนี้เพิ่นญาติเยี่ยมบ่ได้อีกเห็นบ่ล่ะ ฝรั่งเขาเคยเฮ็ดหนังไว้โชคดีที่ตายก่อนครูเคยไปดูนะ เชื้อโรคระบาดแบบนี้แหละ ตายแบบบ่มีไผไปเยี่ยมไผได้นะคะ ฉะนั้นพวกใดตายก่อนเพิ่นโชคดีเด้อครูว่า พวกเฮาถ้าป่วยนี่ไปญาติก็เยี่ยมบ่ได้เด้โควิดนี่อีโกนาอีหยังที่จะมาจากแอฟริกายิ่งหนักค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาคุณครูเอามะเขือเทศลงเลยได้นี่ บึ้มเห็นไหม มะเขือเทศไปแล้วมะเขือเทศ มะเขือเทศมันเยอะก็ใส่ประยุกต์เอานะคะเนาะแกงส้มมะรุมเห็นไหม ใส่มะเขือเทศใส่มะรุมเห็นไหม อันฟองแดงๆไม่ต้องตักออกหรอกเพราะว่าอะไรมันเป็นพริกแกงแล้วค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บวะ คนที่เบิ่งคนป่าเป็นได้ไหนเนาะป่าก็จะสุกแล้วล่ะพุ่นนะท่านผู้ชมพุ่น ปลาชิ้นเบ้อเริ่มเลยเห็นไหมนี่ นะคะมันไม่คาวแล้วมันเดือดแล้ว มี5 ชิ้นค่ะทั้งหมดปลานั่นเองค่ะ นั่นแหละ โรคระบาดมาเนี่ยก็สิทำลายทุกชีวิตด้วยค่ะ ฉะนั้นก็จะ คนจนก็ต้อง ผู้ใดเป็นผู้นำประเทศเนี่ยบริหารประเทศดีๆต้องช่วยคนจนก่อนเด้อครูว่านี่ คนจนนี่แหละเขาจะนำโรคมาสู่เราถ้าเราไม่ดูแลเขา มีปลาหลายชิ้นอยู่ข้างล่าง ไหนอีกมีปลา4-5 ชิ้น ขึ้นมาโชว์ชิ้นเดียวพอเนาะ มันอยู่ข้างล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะแกงมะรุมใส่ ปลาเห็นไหม เป็นแต่แซ่บบ่เฮ้ย ครูสิไปกินกับไข่ตุ๋นได้เดี๋ยวครูสิเฮ็ดคลิปไข่ตุ๋นต่อแต่ว่าลงมือละคลิปค่ะมันจะได้คลิปหลายๆโอเคนะคะโอเคนะคะจะ78 นาทีแล้วโอเคค่ะ ช่องครูนันท์ 07 007ขอจบการถ่ายทอด ต้ม มะรุมใส่ปลานิลเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ